ครับช่อง2นะครับช่อง NBT นะครับดูบอลไม่ได้ ขึ้นคำว่าช่องรายการเข้ารหัสนะครับ ทีนี้เรา นำรีโมทนะครับหยิบขึ้นมานะครับ เข้าไปกดปุ่มนะครับคำว่าปุ่มเมนูนะครับผม พอกดแล้วก็ จะขึ้นนะครับแบบนี้นะครับหน้าตา เข้าไปที่คำว่าเครื่องมือนะครับ แล้วกดปุ่มโอเคครับ ครับ แล้วก็มาที่อัปเกรด ทางดาวเทียมนะครับ กดโอเค ครับก็จะเข้ามา
เปิดช่อง 2เข้ามานะครับก็จะเป็น
ประมาณนี้ครับ
ช่อง สัญญาณดาวเทียมนะครับไทยคม KU band นะครับ ก็ความถี่ก็ รหัส ตามนี้นะครับผม ความแรงสัญญาณก็ปกตินะครับแต่ ไม่สามารถ ดูได้นะครับ ไม่สามารถใช้งานได้ ให้กดออกนะครับ กำลังรวบรวมข้อมูล กดหยุด โอเคนะครับกดที่รีโมทโอเคหยุดออกเลยนะครับ ออกเลยครับออก exit exit ออกนะครับ exit ออกอย่างเดียวแล้วก็หน้าจอออกก็จะออกมาประมาณนี้ ก็คือยังไม่สามารถดูได้นะครับช่องรายการขึ้นคำว่าช่องรายการเข้ารหัส ทีนี้ ต้องทำการถอดปลั๊กนะครับ กรุณาถอดปลั๊กเลยนะครับ คือถอดปลั๊กของกล่องนะครับ นะครับ แล้วก็เสียบใหม่นะครับ พอเสียบใหม่ก็จะขึ้นมาประมาณนี้ครับ แล้วก็ รอสักครู่ครับ กล่องกำลังอัปโหลดอยู่ มาแล้ว ทีนี้มันไม่ใช่ช่องที่เราต้องการจะดูบอลนะครับ ไม่ใช่ช่อง NBT นะครับ เราลองเลื่อนไปดูที่ช่อง NBT นะครับ ช่อง 2 NBT ก็ยังดูไม่ได้นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ กล่องกำลังอัปโหลด เตรียมรีโมทไว้เลยครับ มาแล้วขึ้นแล้ว อันนี้เป็น ข้อความขึ้น มาอัตโนมัติเลยนะครับ ข้อความขึ้นว่าต้องการอัปเดตซอฟต์แวร์ดาวเทียมหรือไม่ เราก็กดตกลงนะครับ กดที่รีโมทนะครับ กดโอเค แล้วก็รอ ตอนนี้ 100% แล้วนะครับ แล้วทีนี้กล่องกำลังบันทึกข้อมูลห้ามปิดเครื่องเป็นอันขาดนะครับ ก็รออัปโหลดจนครบ 100% อีกรอบหนึ่งครับ ตอนนี้กล่องอัปโหลดเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ตอนนี้กล่องบูต ขึ้นมาเย็นสบายเหมือนได้อยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะครับ ทีนี้ เราก็ เข้าไป นะฮะที่ช่องที่เราต้องการจะดูบอลนะครับ หยิบรีโมทมานะครับ กดเข้าไป ที่ช่อง 2 นะครับ NBT ครับดูครับว่าเปิดเข้ามาดูฟุตบอลยูโร 2020 ได้หรือยังครับ ตอนนี้ดูได้แล้วนะครับผม นี่ครับ ง่ายนิดเดียวครับผมแค่เพียงท่านถอดปลั๊กนะครับ เหมือนเป็นการรีเซ็ตกล่องนะครับ ครับผม สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ